เอาพี่มิวค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ความรู้สึกวันนี้นะครับกับการถึงเวลาแล้วที่วันที่เราจะถึงวันนี้
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่า บทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามา ฝึกซ้อมที่วัดหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วย
กับความตั้งใจของพี่มิวในการบวชครั้งนี้
เหมือนเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามา
มีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แต่ว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรเงี้ย
ในฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้
พระก็ทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ย
ค่ะทีนี้ตั้งความตั้งใจ ประมาณเท่าไหร่กี่วันที่จะศึกษา
เพราะว่าตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะ2 อาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะ ให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
คือถ้ามีในใจที่แบบจะจำวัดที่กรุงเทพหรือจะมีแผนที่จะไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวกล่าวว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไปที่ไหน
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
ไปอยู่ที่โน่นครับ
ไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
แล้วกลับ มาถึงที่กรุงเทพ
ใช่มาถึงที่กรุงเทพครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับแต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือน ไม่เคยให้บวชเลยครับ เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชจะไม่สึก
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเขาไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับนอกจากหมอดูบอก
เหมือนตอนนั้นเขาคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากให้ลูกบวชสักหน่อย แบบตอนเบญจเพส25อะไรเงี้ยตอนผม25ก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย ผมก็เลยอ้าวทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยมาม่าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึกเลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนนี้ตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชคุณมาม่าว่ายังไงบ้าง
<laughs> มาม่าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็บอกก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียเราค่อยบวชให้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มาม่าดูดวงมาก็คือไม่มีความกังวลอะไร
ไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไง
ยังไงก็ต้องสึก
ก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บ ไม่มีผมไม่มีคิวใช่ไหม <laughs> ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเรื่องสึกหรือยังครับพี่
ไม่มีเลยครับเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้ แต่ก็คงจะขอเลิกสักแบบ เหมือน ขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอเลิกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้ คร่าวๆว่าจะต้องกลับมาทำงานประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ
อืม
ที่เราอาจจะต้องสึกออกมาก่อนช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม อืม แต่ตอนนั้นผมมาแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
อ่า อ่า
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะขึ้นไว <laughs> ปล่อยขึ้นไปไว
จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับผม แล้วก็ทางวัดก็ มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่า น่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อย่างวันนี้เคร่งไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่าง
อย่าง ที่มี ต้องตัดเลยไหม
ก็คือด้วยความที่เทคโนโลยี ในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
แต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตร
ก็ในจำวัดอยู่ที่นี่แหละ
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับวันนี้ครับผม
เดี๋ยวมีไปที่แบบว่าไปเชียงใหม่
มีความกังวลยังไงไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อืมไปเชียงใหม่ อ่า
เดินทางต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่อง วิธีการมากกว่าครับแบบเราจะขนของไปยังไง ก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการพอที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง ก็อาจจะต้องรบกวน หลายๆคนมาช่วยด้วยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังครับพี่
โอ้ยังเลยครับ
วันนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆเลย ตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการใส่จีวรนี่แหละครับ
อ่า
มีการเราขอเป็นยังไง
ๆซ้อม
เออซ้อม
ตรงนี้
<laughs> ผมยังไม่ได้ซ้อมนะครับผมว่าเนี่ยหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับ
นี่พี่เรียน
พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
พระพี่เลี้ยงมีกี่รูปคะ
ครับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
เผื่อจะช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้
พาพี่เลี้ยงมา
แต่ก็เตรียมพร้อมพรุ่งนี้ก็คือออกแบบวันแรก
<laughs> ใช่วันแรกเลยครับหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะโอ้โหไม่ได้ตื่นกี่โมงเนี่ย
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่พอเราจะมานอนท้องผ้าเหลืองเนี่ย ต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำ IF อยู่แล้วมันก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม ใช่ได้
เรา ด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย IF เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆ
เออใช่
ทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้ง
แต่ครับที่
ครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มา
นี้
ให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในชีวิตของผมเหมือนกัน ก็อยากจะ ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
จ้า
ขอบคุณครับ
สาธุจ้า